สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่องซักผ้าที่เป็นทั้งซักอบค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าอากาศมันแปรปรวนมากเลยฝนตก แล้วเราจะตากผ้ากันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราก็เลยมาแนะนำรุ่นนี้ค่ะ เอฟ สอง ห้า หนึ่ง ห้า อาร์ ที จี วี ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะซักและอบได้ในเครื่องเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานยังไงค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ แนะนำโปรแกรมการใช้งานค่ะสำหรับเครื่อง เอฟ สอง ห้า หนึ่ง ห้า อาร์ ที จี วี ค่ะสำหรับแผงควบคุมนะคะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเราค่ะ จะเป็นโปรแกรมนะคะที่สามารถใช้งานกับ Steam ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Cotton ค่ะ Stain Care Baby Care Hygiene นะคะ หรือแม้แต่ Allergy Care ค่ะ ส่วนโปรแกรมทางด้านขวามือของเราค่ะ จะเป็นผ้าประเภทบอบบางค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะค่อนข้าง sensitive กับอุณหภูมิ เลยไม่สามารถใช้งานกับ Steam ได้ค่ะ มีโปรแกรมอะไรบ้างนะคะ ผ้าบอบบางค่ะ ชุดกีฬา ชุดเครื่องนอนนะคะ แล้วก็ซักด่วน แล้วยังมีโปรแกรมนะคะที่เป็นล้างปั่นหมาดรวมถึงถ้าเมื่อเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน LG ThinQ สามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่มเติมจากแผงควบคุมได้อีกด้วยค่ะ การใช้งาน Steam ค่ะ ถ้าเป็นโปรแกรมทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ เพียงแค่หมุนไปที่โปรแกรมที่เราต้องการค่ะ แล้วกดคำว่า Steam ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการใช้งาน Steam ในขณะที่เราเลือกคู่กับโปรแกรมที่เป็น Cotton ค่ะ แต่ถ้าเป็นทางด้านขวามือของเราค่ะ เมื่อเราหมุนมาที่โปรแกรมทางด้านขวามือ อย่างเช่นโปรแกรมผ้าบอบบางค่ะ จะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถที่จะใช้งาน Steam ได้นะคะ เนื่องจากผ้าเหล่านี้ค่ะ ค่อนข้างจะ sensitive กับอุณหภูมิค่ะสำหรับในการอบนั้นค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราเลือกโปรแกรมเขาจะทำการอบให้อัตโนมัติ แต่ว่าหลังจากที่เราเลือกโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้มาเลือกคำว่า dry ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น time dry extra dry หรือว่า normal dry ก็ได้ค่ะ ตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเป็นโปรแกรมทางด้านขวามือของเราค่ะ จะมีแค่ Speed Wash ที่สามารถใช้งานกับ dry ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นไม่สามารถใช้งานได้นะคะสำหรับโปรแกรมในการอบของเราค่ะในรุ่นนี้นะคะ เอฟ สอง ห้า หนึ่ง ห้า อาร์ ที จี วี จะมีอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น normal dry extra dry หรือว่า time dry ค่ะ เริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ time dry ค่ะ time dry จะเป็นการกำหนดระยะเวลาในการอบค่ะ เริ่มตั้งแต่ สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง สอง ชั่วโมง จนถึง สอง ชั่วโมงครึ่งให้เราค่ะ Extra dry จะเป็นการอบแบบแห้งเป็นพิเศษค่ะ ต้องการเพิ่มระยะเวลาในการอบเพิ่มมากขึ้น เหมาะสำหรับผ้าที่มีความหนานะคะ หรือว่าผ้าที่มีปริมาณมากค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกโปรแกรม Extra Dry ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเป็นการอบปกติค่ะ เลือก Normal Dry ได้เลยค่ะ ถ้าใครต้องการที่จะ pre-wash นะคะ ซักก่อนหนึ่งครั้ง หรือว่าแช่ผ้ารุ่นนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ให้กดไปที่แตะไปที่คำว่า wash ค่ะ แล้วเลือกได้เลยค่ะ Soak คือการแช่ผ้าค่ะ pre-wash นะคะ จะเป็นการซักก่อนหนึ่งครั้งก่อนเข้าโปรแกรมค่ะ หรือว่าถ้าใครมีผ้าที่สกปรกมากนะคะ ให้เลือกคำว่า heavy ค่ะ หรือว่าผ้าที่เป็นสกปรกทั่วไปนะคะ ก็เลือกที่ normal ได้เลยค่ะ และสุดท้ายก็คือคำว่า light ค่ะ เป็นผ้าที่สกปรกน้อยค่ะ ถัดมาคือการล้างค่ะ ล้างเราก็จะมีให้เลือกนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง จนถึง ห้า ครั้งค่ะ ให้เลือกได้เลย Spin ค่ะ Spin จะมีให้เลือกระดับเช่นเดียวกันค่ะ การหมุนนะคะแบบเบาพิเศษเลยนะคะ หมุนเบาค่ะ หมุนทั่วไปนะคะ หมุนแรงแล้วจนถึงแรงแบบพิเศษค่ะ อันสุดท้ายนะคะจะเป็น temp ค่ะ หรือว่าการเลือกอุณหภูมิในการซักนะคะ จะมีให้เริ่มตั้งแต่เย็นนะคะ จนถึง เก้าสิบห้า องศาเลยทีเดียวค่ะ ให้เราสามารถที่จะเลือกได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ สามารถเลือกอุณหภูมิได้ถึง เก้าสิบห้า องศาค่ะ ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะกับการขจัดเชื้อโรค เพราะฉะนั้นค่ะ เราให้เลื่อนไปที่โปรแกรม Hygiene ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ อุณหภูมิก็จะถูกเปลี่ยนเป็น เก้าสิบห้า องศาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแผงควบคุมค่ะ ในส่วนถัดไปนั่นก็คือ Remote Start ค่ะ เมื่อเราเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน LG ThinQ กับ เอฟ สองห้าหนึ่งห้า อาร์ ที จี วี เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถที่จะควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้กดสั่งการหรือว่าเลือกโปรแกรม หรือว่าดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่มเติมได้จากแอปพลิเคชัน LG ThinQ ซึ่งเราจะต้องมากดคำว่า Remote Start ค่ะ ค้างไว้ เมื่อกดค้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีไฟขึ้นเพียงเท่านี้เราก็สามารถกดสั่งการผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยค่ะสำหรับถัดมาค่ะ นั่นก็คือ Delay End จะเป็นการตั้งเวลานะคะ ล่วงหน้าให้เราสามารถที่จะเลือกได้ค่ะ ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ สาม ชั่วโมงนะคะ จนถึง สิบเก้า ชั่วโมงได้เลยค่ะ ว่าอยากให้เสร็จตอนไหนนะคะ สามารถเลือกได้ตามต้องการ ถัดมาค่ะ Add Item Add Item นะคะ หลังจากที่เรากด Start เครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ลืมไปว่ามีเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใส่ในเครื่อง สามารถที่จะกดคำว่า Add Item ค่ะ แล้วเปิดตัวเครื่องออกมาใส่ผ้าเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยค่ะ และรุ่นนี้ค่ะเราจะมีโปรแกรม Turbo Wash ค่ะ สามารถที่จะซักผ้านะคะ ได้อย่างรวดเร็วทันใจค่ะ ซึ่งโปรแกรมที่อยู่บนแผงควบคุมของเรานะคะ สามารถที่จะเลือก Turbo Wash ได้ทุกโปรแกรมค่ะ ยกเว้นโปรแกรมผ้าบอบบางค่ะ และนี่คือตัวเลือกหนึ่งค่ะสำหรับช่วงอากาศแปรปรวนอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงฝนตกนะคะ ไม่มีพื้นที่ในการตากผ้า เครื่องนี้ค่ะสามารถซักและอบจบได้ในเครื่องเดียวค่ะสำหรับรุ่น เอฟ สองห้าหนึ่งห้า อาร์ ที จี วี ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ